สวัสดีค่ะทุกคนไปตลาดมาโอ้ยฝนตก เปียกกลับกลับมาเอแลแล้วจ้ะมากินซาวข้าวปุ้นกับ ลูกชิ้น ลูกลูกชิ้นลูกระเบิดว่าซั่นไปดิ ทอดระเบิด <laughs> ระเบิดเถิดเทิงว่ะ อยากกินตำบักหุ่งยังขี้คร้าน ก็เลยเอาขนมเส้นซาวปลาร้าปลกปลกปลก คลกคลกคลกมากินเลยจ้ะ แก้ขัด อืม ก็ได้อยู่นะคะ กินกับผัก หลายชนิดจ้ะทุกคน อืม เบิ่ง มีแนวเสียอ้าง เห็ด แกงกินแลงจ้ะทุกคน ได้มาจากตลาดแลง ไทบ้านเพิ่นเก็บมาขาย ถุงละ สามสิบบาท บานๆแน่เพิ่นก็ขายสิบ สามสิบ จุ่มๆแน่เพิ่นก็ขายห้าสิบบาทจ้ะทุกคนเห็ด อันนี้ของกินเล่น <laughs> อืม ผักชีลาว ลูกค้าก็หัวจะตื่นออกไปหากินข้าวมาแล้วจ้ะทุกคน ของเพิ่นเป็นบ่าว กลับเข้ามาดึก กลับเข้ามาดึกตื่นสวย มื้ออื่นก็ออกแล้ว อืม กินอิหยังมีผักมันแซ่บ ไส้กรอกแดง เป็นข้าวเหนียวดีดีจ้ะทุกคน น้ำบักกอก อืม หมอกพุ่ง